สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลยค่ะ มาดูกัน ไพ่มีขึ้น The Sun นะคะ มีพลังงาน 10 ไม้เท้าค่ะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ The Star นะคะ แล้วก็ Four of Coins ค่ะ สี่เหรียญนะ เป็นพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟที่ช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในโหมดของการคิดเยอะ การพิจารณา การตัดสินใจกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ก็คิดว่าคุณอยู่ในโมเมนต์ของการพิจารณาตัดสินใจอะไรบางอย่างที่แบบจะนำพาเราไปสู่โอกาสทางเลือกต่างๆ ช่วงนี้คุณมีความเครียด มีความกดดัน อยู่ในภาวะของการทำงานเยอะ ทำงานหนักนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น step ของการแบบมี passion กับบางสิ่งบางอย่างมากๆเลย เหมือนแบบว่าเพื่อที่จะไปในสิ่งที่เรามุ่งหวัง หรือแบบสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มันคิดว่าเป็นพลังงานของคนที่น่าจะกำลังมีการอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต อยากที่จะให้สิ่งต่างๆมัน success มันสำเร็จไปในรูปแบบที่มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจนะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์โดดเด่นเนาะ มีความ shining มีความแบบเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ มนมองว่าอยู่ใน way ของการ ที่คุณ ได้เอาอะไรหลายอย่างในชีวิตมาตระหนักในช่วงเวลานี้จริงๆ มีการเริ่มต้น มีพลังงานเป้าหมาย มีพลังงานของทิศทาง ในรูปแบบที่เราอยากจะเป็น หรือว่าในรูปแบบที่เราอยากจะไปนะคะ ไปใน step นั้น way นั้นเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะมี inspiration อะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตเพื่อที่แบบ เราจะได้ไปถึงเป้าหมายไปถึงโอกาสปลายทางความสำเร็จที่วางเอาไว้นะคะ ตัวตนของคุณค่อนข้างมีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนมี passion ในการใช้ชีวิตเนาะกับสิ่งต่างๆ เป็นทิศทางของ การมีโอกาส ทางความรัก โอกาสทางความรู้สึก นะคะ แล้วก็ มนคิดว่าเป็น way ของ แรงดึงดูด เป็น way ของ การได้มี inspiration การได้ เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ทิศทางของการตระหนัก ทิศทางของการแบบ เข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ moment เนี้ยมนคิดว่าเป็น moment ของการที่แบบคุณจะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจกับ อะไรสักอย่างหนึ่งแบบมากๆมากๆเลย แล้วก็ อยู่ใน step อยู่ใน way ที่เราก็ต้อง planning หรือทำตามเป้าหมายของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชาวธาตุไฟนะคะ ใครที่ ในเวลานี้เนาะ เขาจะเข้ามานะคะ แล้วก็ มีแนวทางมีโอกาสอะไรที่มันจะ ปรากฏขึ้นมาได้บ้าง เนาะ พลังงานต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิพลังงานของคนที่เขาจะเข้าหาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ขึ้น8ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ The Strength 6ไม้เท้านะคะ มี King of Coins รูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมามันมีเรื่องของ step ของความมั่นคง มี step ของความแบบมั่นใจความเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็ มีการที่จะแสดงออกถึงความจริงใจอะไรบางอย่าง ที่จะก่อเกิดขึ้นในช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะ มีพลังงานของ passion นะคะ การ success การประสบความสำเร็จ เหมือนว่าคนคนนี้เขาน่าจะเข้ามาพร้อมกับ passion ที่อยากจะเข้าหาคุณจริงๆนะ แล้วก็เป็น passion ในแง่มุมของการแบบอยากแสดงออกทางความรู้สึก อยากแสดงออกในแง่ของความจริงใจที่มีนะคะ รวมถึงความชัดเจนกับความรู้สึกแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้น เราคิดว่าเร็วๆนี้คนคนนี้คุณไม่ต้องเดานานนะคะว่าใครที่จะเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อ มีการสื่อสารนะคะ มาหาคุณเนาะ มีการส่งข้อความ มีการสื่อสารมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มนคิดว่าเดี๋ยวจะได้มีการอัปเดตเรื่องราวอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันด้วย มันมีเรื่องของความมุ่งมั่นความพยายามที่แบบ คือถ้าเขาใส่เต็มอ่ะ มันจะมีการ success ทีนี้มนคิดว่ามันน่าจะมีในแง่มุมของการที่คนคนนี้เข้ามาแล้วจะแสดงออกถึงความจริงใจ ความรู้สึกนะคะ ที่อยากจะสื่อสารเข้ามาหาตัวตนของคุณเนาะเขาดูเป็นคนที่ manage จัดการกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดีแบบการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้นะคะ ค่อนข้างเก่ง แล้วก็มนมองว่าเป็นเหมือนกับเวของ จะมีการแสดงออก มีแง่มุมอะไรที่มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะได้เห็นถึงความจริงใจจากคนคนนี้แหละ ถ้าเขาเข้ามานะคะ เร็วๆนี้จะติดต่อส่งข้อความนะคะ โทรหาคุณหรือแบบติดต่อคุณมาผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งอะน่าจะเป็นเวของสเต็ปโอกาสพลังงานความรู้สึกตรงนี้ที่เข้ามา แล้วเราคิดว่าแนวโน้มนะคะ มันจะไปในเวของการที่คนคนนี้เขาจะค่อยๆแสดงออก ค่อยๆแสดงออก ค่อยๆใส่ความพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ เราไปดูหน่อยว่าแนวโน้มสถานการณ์ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบ้างเอ่ย อุ๊ย มีพลังงาน6ไม้เท้า อุ๊ย ขออภัยนะคะ 6ถ้วยนะคะ 5ไม้เท้าค่ะ อาจจะมีความ conflict กันบางอย่างเนาะ แต่ภาพรวมน่าจะมี memory มีความทรงจำดีๆที่จะเกิดขึ้น บางสถานการณ์จะได้ clearing นะคะ เหมือนคุณเข้าใจค้นหาสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มากขึ้น มีการหยิบยื่นข้อเสนอทางความรักค่ะ บางคนอาจจะมีพลังงานเดิมๆ หรือมีพลังงานเก่าๆเข้ามาวนเวียนในความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีในแง่มุมอย่าง 5ไม้เท้าเนี่ย เป็นใน step ของความมั่นใจ ความมีอีโก้ ความเป็นตัวตนในแบบของตัวเองเนาะ ที่ก็อาจจะต้องมาปรับ ต้องมาจูนกันในประเด็นเหล่านี้ ถ้าอยากจะแบบรักษาความสัมพันธ์ให้มันแบบสามารถที่จะเดินหน้าหรือว่าไปต่อได้นะคะ มีพลังงานของความจริงใจ มีการแสดงออกทางความรู้สึกกันที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะ แล้วก็มนมองว่า อย่างพลังงานแปดถ้วยอะเป็นพลังงานของการเดินหันหลังให้กับบางสถานการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันมีทิศทางที่เป็นการหยิบยื่นข้อเสนอทางความรักทางความรู้สึกด้วยเนาะ ฉะนั้นก็อาจจะลองพิจารณาตัดสินใจอะไรในแง่มุมนี้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ คือมนรู้สึกว่ามันมีทิศทางที่เขาจะแสดงออกมา แต่อยู่ที่ตัวคุณน่ะ มนคิดว่ามันต้องปรับต้องเรียนรู้กัน เพราะต่างคนก็อาจจะต่างมีอีโก้ในความสัมพันธ์เนาะ ต้องมาพูดคุยหรือหันหน้าเข้ามาแบบทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ ถ้าอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ มนขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะ ขอใช้เป็นสำรับ The Guardian นะคะคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ Seven of Fire Six of Earth 6เหรียญ The High Priestess นะคะ Ten of Fire เป็นพลังงานของ Passion การใช้ชีวิต การเติมเต็มนะคะ อะไรที่มันแบบ มนคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะต้องเหนื่อยแบบใส่ความพยายามเข้าไปแบบทุ่มเทแรงกายแรงใจ sharing อัปเดตอะไรกันได้เนาะ ก็อาจจะต้องพูดสื่อสารกันมากขึ้น รวมทั้งการ follow ตามสัญชาตญาณหรือว่าความรู้สึกบางอย่างในตัวตนของเรานะคะ คือคิดว่าแนวโน้มก็คือต้องทุ่มเทแหละ ถึงในการที่จะมีโอกาสแบบได้ไปต่อระยะยาวนะ มีพลังงานชาวราศีสิงห์จ้า ชาวมังกรและวิมังกรซ้ำและชาวราศีกันนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ